สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง The Moment Chill
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับช่อง The Moment Chill อ่ะทำไมเราต้องขึ้นขนาดนี้คะคุณเจน
เพราะว่าวันนี้เราจะมาเม้าท์มอยในชุดซีรีส์เรื่องสืบสันดาน
ลือ สืบสันดาน
เพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่ใช่ไม่
และไม้กวาดอยู่ตรงเนี้ยนะ
เอาเหรอ
ใช่
มึงไม่เก็บไปก่อนล่ะไม่แต่ก่อนอื่นเราจะขอบอกว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นตระกูลของเทวสถิตไพศาลแต่เราเป็นตระกูล
อาจะอาจะ เออ ของสถิตไพศาล
The Moment Chill
จิวเวลรี่ เจมเออ
Jewelry The Moment Chill เท่านั้นซึ่งไม่ไม่ได้ขายพูดเฉยๆไม่มีอะไรนะคะเรา
โอเค เออ โอเคไม่ไม่ขายจิวเวลรี่
เราก็เลยเปิดตัวแบบนี้อ่าคือพวกเราเนี่ยได้ไปดู
โอเค อ่าสืบสันดานมา
ซีรีส์ชุดหนึ่งใน Netflix ก็คือสืบสันดาน
เออ
ทีเนี้ยเราก็เลยจะมาเม้าท์มอย
ใช่
หอยสังกันว่าเฮ้ยเป็นยังไงดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่ะคือก่อน
ไง ยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็คือเรา
อ่ะ
spoil นะคะ คือก่อนอื่นเราจะพูดว่าเรา spoil นะคะทุกคน
โอเค spoil spoil spoil
สำ สำหรับใครที่ไม่อยากโดน spoil คือออกไปจากคลิปนี้ช่วยไปดูก่อน
ไปดูก่อนไปดูก่อนแล้วค่อยมาเม้าท์มอยกับเราโอเคไหมไปดูก่อนแล้วค่อยมาเม้าท์มอยว่าเฮ้ยรู้สึกยังไงคิดเห็นเหมือนเราหรือเปล่าอะไรใดๆอย่างนี้
เออ ใช่ เออเออเออ อ่ะ เราก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องคือเราเราไม่ต้องพูดว่าตั้งแต่หนึ่งจนถึงเจ็ดเนาะว่ามันจะเป็นยังไงแต่เราเราอยากรู้ว่าอะความประทับใจของฉากที่ชอบหรือว่าสิ่งที่เจน
อ่าใช่ใช่ อ่า
first impression ที่ได้ดูไปอ่ะรู้เลยไหมว่าใครเป็นคนฆ่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเจนเล่าก่อนละกันแล้วส่วนฉันแล้วฉันอาจจะคุยกับเจนไปด้วย
อืม โอเค เอางี้เริ่มต้นก่อนเริ่มต้นอ่ะฉันน่ะไปเห็นว่ามันมีโพสต์ขึ้นมาว่าเอ้ยสืบสันดานเทวสถิตไพศาลคืออะไร
เออ เออ สันดาน เออ
ฉันก็เลยไปตามดูใน Netflix ทุกคนทีเนี้ยพอฉันดูอ่ะฉันคิดถึงใครรู้ปะพอดูปุ๊บอะคิดถึงเจ้เลย
เออใช่ เออ
เพราะว่าพี่จีอะเป็นคนที่ชอบดูโคนัน
เออ
เป็นคนที่ชอบดูอะไรนะ
เออ
เมื่อก่อนมันมันจะมีหนังสืบสวนสอบสวนอะเออเอฟบี
สอบสวนเออ เอฟบีไอ
ไอพี่จีชอบดูมากคือฉันนะพูดในใจเลยว่า
แต่ไม่ได้แปลว่าฉลาดไง
เออรู้รู้แต่ฉันนะพูดในใจเลยว่าพี่จีอ่ะคือมันมีเจ็ดตอนเออมันมีเจ็ดตอนถูกปะฉันคิดเลย
เออจะตอนจะ
อี พี สามพี่จีก็รู้แล้วว่าใครเป็นคนฆ่า
และกูก็มา
ท่านเจ้าสัว
นั่งเม้าท์มอยกับคุณจ๋าเลยว่า
ใช่
อี พี สามกูยังไม่รู้เลยใครเป็นคนฆ่าแต่ว่า อี พี สามอ่ะมันเหมือนเฉลยมาว่าน่าจะเป็นมาวินเพราะเหมือนจะเจอแบบอ่ะคือไขคดีอ่ะเหมือนมันรวมๆแล้วอ่ะ
<laughs> อืมอืม อืม
อี พี สามมันเป็น อี พี ที่แบบ คือตัวไข่มุกอ่ะมันไปบอกคุณภูมิพัฒน์แล้วว่าแบบเอ่อเหมือนว่าเขาเจอไอความลับบางอย่างเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดและคิดว่าและคิดว่าคนที่ฆ่าคือมาวินกูก็เลยแบบว่ารวมๆอ่ะหนังมันชี้ทางไปมาวิน
อืมอืม อ่าอ่า อ่า อืมอืม
แล้วกูไปเจอแบบคนรีวิวหนังอ่ะไปเจอคนรีวิวหนังก่อนว่าบทมันเดิมๆมากกูก็เลยแบบถ้ามันไม่พลิกล็อกเป็นไข่มุกอ่ะแบบเราไม่ต้องคิดซับซ้อนนะก็ต้องมาวินแล้วก็จบจบเรื่องราวเราไปอะไรเงี้ยแต่นอกเหนือจากนั้นนะเราจะบอกว่าการถ่ายทำหรือสีหรือการการหลับตาแล้วเปลี่ยนไปฉากอื่นของไข่มุกที่อยู่งานศพแล้วเข้าบ้านอ่ะอันนั้นก็ดีอันนั้นเราก็สิ่งที่เราชอบนะเราชอบ
อ่า ใช่ อ่าอ่า อ่า อืม เออเออ ใช่ คืนนี้ขอเพิ่มจากพี่จีนิดนึงเมื่อกี้ที่พี่จีบอกว่าเออทุกอย่างมันชี้ไปว่าเฮ้ยมาวินเป็นคนฆ่าแน่เลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฉันน่ะด้วยความที่ฉันน่ะดูแบบว่าดูพวกไอ้หนังสืบสวนสอบสวนมาเยอะ
ใช่เออ เออ
ฉันก็เลยคิดว่า เมื่อไหร่ก็ตามแล้วฉันน่ะอ่านนิยายของภาคีนัยเยอะทุกคนจะรู้ถ้าเกิดใครเป็นแฟนนิยายภาคีนัยจะรู้ว่าคนที่หนังหรือซีรีส์หรือนิยายอ่ะมันพยายามจะปูว่าคนนี้ร้ายอ่ะสุดท้ายอีนี่จะไม่ร้ายค่ะ
อืม เออ หนังอ่ะ หรือนิยายอ่ะ มันจะมีคนอยู่เบื้องหลัง
แต่ ใช่แต่มันจะให้คนที่ร้ายอ่ะคือคนที่เราเราดูรู้สึกวิเป็นผู้แบบถูกกระทำจังเลยอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยรู้เลยว่าไข่มุกแม่งต้องเป็นคนฆ่าแน่เลยคือในคือในความรู้สึกฉันนะเพราะว่าก่อนที่ฉันจะดูเรื่องสืบสันดานนะฉันไปดูหนังเรื่องนึงมาคือฉันน่ะไปดูเป็นหนังเกี่ยวกับการฆาตกรรมกันเนี่ยแหละในบ้านบ้านหนึ่งซึ่งบ้านหลังนั้นนะคือเหมือนเป็นแม่เนี่ยแหละที่สูญเสียลูกสาวไปเออแล้วไอการสูญเสียลูกสาวครั้งเนี้ยก็คือให้คนน่ะ
เออ เออเออ เออ เออ อ่า อือหือ อ่า เออ โอเค
มานั่งมานั่งดูว่าเฮ้ยใครเป็นคนฆ่าลูกตัวเองปรากฏว่าตอนจบเขาเฉลยว่าแม่เป็นคนฆ่าลูก
อืม อ่าแล้วมึงแปลกใจไหม
ฉัน ฉันก็เลยไม่แปลกใจหมายถึงว่าพอฉันมาดูเรื่องสืบสันดานนะฉันก็เลยคิดแล้วว่าไข่มุกมันต้องเป็นคนฆ่าแน่เลยหมายถึงว่าวางแผนไว้ว่าใครทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้ลงมือแบบโป้งๆร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ เออแต่ ใช่ใช่อันนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าไอ้วิธีการของไข่มุกอ่ะมันคล้ายๆวิธีการเหมือนเดอะกอรี่เหมือนกันคือหรือว่าหลายๆเรื่องที่มัน
อ่าอ่าอ่า
ปรมาจารย์ก็ด้วยเช่นกันที่แบบว่าคนที่อ่อนแอที่สุดอ่าจำชื่อไม่ได้แล้วตระกูลเนี่ยของปรมาจารย์ถ้าใครดูปรมาจารย์จะรู้จักตระกูลเนี่ย
ใช่ อ่าปรมาจารย์ลัทธิมาร
คือเป็นคนอ่อนแอมากแบบกลัวเสียงฟ้าผ่ากลัวเลยแต่คือเป็นคนที่เหมือนจะยืมมือฆ่าหรืออยู่เบื้องหลังทั้งหมดอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
อ่าหรือหลายเรื่องเดอะกอรี่ก็เหมือนกันคือนางเอกอ่ะเป็นคนแค่ไปเจอครูแต่นางเอกไม่ใช่คนฆ่าครูไงเออปัญหาอยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าไอ้กลุ่มเพื่อนอ่ะมันจะคุยกันว่านางเอกมันน่ากลัวแค่ไหนแต่ความรู้สึกก็คือนางเอกมันไม่ใช่คนฆ่าครูขนาดกูดูกูก็แค่นั้นเขาแค่ไปทักทายฮัลโหลฮัลโหลเองแต่ว่า
อืม อืม ใช่ อืม
เราแค่รู้สึกว่า meaning ของนางเอกอ่ะมันก็รู้ว่านางเอกเป็นแค่จิ๊กซอว์หนึ่งที่ทำให้แบบครูตายเฉยๆแต่ว่าคนฆ่ามันไม่ใช่กูไงพอๆกับที่นางเอกบอกว่าอ่ะอันนี้พูดถึงนางเอกไข่มุกของสืบสันดานแล้วนะไข่มุกอ่ะอันนี้พูดถึงตอนจบเลยขอพูดถึงตอนจบนิดนึงที่บอกภูมิพัฒน์บอกว่าแกเป็นคนวางแผนหรือแกเป็นคนรู้ทั้งหมดและแกเป็นคนฆ่าพ่อใช่ไหมแล้วแล้วอยู่ดีไข่มุกก็พูดว่าคนที่ฆ่าพ่อ
อืม อืมอืม อืมอืม อืม
คือเขาอะแค่เอายาไปใส่ในเหล้า
อืม อืม
แล้วก็คือความหลอนอะ
อืม
จริงๆอะความรู้สึกกูนะถ้ามองเป็นเคส by เคสเฉยๆนะคือกูไม่รู้ว่าตำรวจอาจอาจมาฟังแล้วรู้สึกว่าถ้าสมมติเรื่องนี้เกิดเรื่องจริงตำรวจว่าอันนี้ก็คือสมรู้ร่วมคิดอาจจะร่วมฆ่าหรืออะไรก็อาจจะติดคุกไปแต่สำหรับเราอะ
อืม อืมอืม
เป็นเคส by เคสไปนะไข่มุกอะมันเป็นแค่คนใส่ยาเพื่อให้หลอนแต่ถ้าหลอนแล้วมึงอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
มึงจะโดดตึกจากไหนหรือว่าถ้ามึงไม่มีเหตุที่แบบใครผลักประตูมาเพื่อให้ตกใจอ่ะมึงจะโดดตึกมาจากไหนอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมันมันไม่ใช่ความผิดของการที่หยอดยาหลอนแล้วแบบ
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่แบบเออไอ้นั่นไปอะไรเงี้ยก็อ่ะคุณเจนเพิ่มเติมจากต่อไปเรื่องไข่มุกในการยืมมือฆ่าหรือว่าใดๆต่างๆ
อืมอืม คือฉันน่ะรู้สึกว่าไข่มุกอะได้ยืมมือฆ่าอันเนี้ยคือฉันฉันรู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลแล้วแล้วฉันก็รู้สึกว่าถ้าเกิดตำรวจอะมาเจอหลักฐานหรือใดๆอะคือ
อืม
ด้วยความที่ไข่มุกอะมันเป็นหัวหน้าแม่บ้านเนาะ
อืม อ่ะ
ฉะนั้นอะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ใดๆก็แล้วแต่ไม่คำ
หัวหน้าแม่บ้านด้วยเหรออ๋อสมาชิกในแม่บ้าน
เออคือหมายถึงว่ามันเป็นหัวหน้าแก๊งที่จะโค่นล้มตระกูลนี้
อ่าอ่าใช่ใช่อ่าหัวหัวฉันเออ
อ่าความหมายของฉันคือแบบนั้นแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นหัวหน้าแม่บ้านแบบอะไรอย่างงี้หัวหน้าแม่บ้านจะเป็นอีกคนนึงคือหมายถึงว่านางเอกอะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะพาทุกคนนั้นหลุดพ้นจากขุมนรกนี้
ก็เป็นหัวหน้า เออ เออ yes
เออฉะนั้นอะวิธีการของนางเอกอะกูก็เลยรู้สึกว่านางเอกอะทำคนเดียวไม่สำเร็จเลยต้องมีพรรคมีพวกไม่ว่าจะเป็นคลิปอะตั้งแต่ไอคลิปตอนที่โยนมาวินลงทะเลถูกปะ
แน่นอน อืม อ่าใช่ใช่
ก็ไอผู้ชายคนนั้นก็ช่วยแล้วก็ไอคลิปตอนที่เหมือนเออเขาเรียกว่าเปิดไม่ใช่คลิปที่เปิดเอ่อเปิดงานเทวาเจมอะแล้วเหมือนแบบว่าเอาเอาหมาที่ติดกล้องอะวิ่งเข้าไปในห้อง
ช่วย เออ ผัก อ่าอ่าภายในห้อง
แล้วก็เปิดว่าพี่น้องมีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็ให้
ใช่ก็คือเป็นเป็นคนรับใช้ช่วยๆกันนั่นแหละฉันก็เลยรู้สึกว่าหลักฐานใดๆก็ตามที่ไข่มุกทำเกิดขึ้นอ่ะมันสามารถทำให้แบบมีลายมือของคนคนนี้ติดเข้ามาในแบบในตัวฉีกได้หรือทำหรือทำอะไรก็ได้เพราะว่า
คนรับใช้ช่วยเหมือนกัน เออ อืม ในเอ่อ ทางนี้ที่ที่กูไม่เกี่ยวข้องกับกับฆาตกรรมนี้แต่กูแค่เป็นจิ๊กซอว์
ใช่ ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเรา ถูกต้องเพราะว่าถ้าเกิดเราสังเกตตั้งแต่ อี พี แรกอะเราจะรู้สึกว่าตัวของไข่มุกอะทำความสะอาดห้องนอนของทุกของทุกคนของทุกบ้านถูกปะฉะนั้นอะไข่มุกอะจะเป็นตัวแทนที่ทำให้เรารู้สึกว่าแม่บ้านของบ้านหลังเนี้ยสามารถรู้ทุกซอกทุกมุมใช่ของบ้านหลังนี้ได้หมดเลย
อืม พวกมุมของ แต่
ขนาดไม่แล้วเขาว่าเฉลยเป็นกิมมิคเล็กๆด้วยนะอย่างเช่นตอนที่ท่านเจ้าสัวเปิดประตูออกไปอะ
เออ เออว่า อ่า
แล้วประตูมันกระแทกปึ้งทีเนี้ยไอประตูห้องนอนของเจ้าสัวมันมันจะมีประตูนึงที่ปิดผีเสื้อเอาไว้
เออ เออ เออ
พอประตูมันได้รับการกระแทกกระแทกไอประตูบานนี้ก็จะเปิดออก
เออ เออ
แล้วไข่มุกอะก็จะเดินไปปิดแล้วไข่มุกก็จะดูเวลา
เออ เออ
เออซึ่งฉันอะเลยรู้สึกว่าไอ้กิมมิคตรงเนี้ยมันก็เป็นกิมมิคเล็กๆบางอย่างแล้วพอมันมาเฉลยตอนหลังอะว่าแบบมันโดนยาหลอนประสาทใช่ไหมแล้วอีมาวินเป็นคนแบบเคาะประตูอะป๊อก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 แล้วไอ้ประตูผีเสื้อก็เปิดพอเปิดปุ๊บมันก็เลยพุ่งออกอะไรอย่างเงี้ยแต่คำถาม
เออ ศาสตร์เออ เคาะประตูเออแล้วก็ เปิดเออ แต่ผีเสื้อนั้นผีเสื้อนั้นคือหลอนนะไม่ใช่ผีเสื้อแบบ
อ่ะเข้าใจเข้าใจแต่คำถามคืออีประตูตรงระเบียงอะ
เข้าใจโอเคแต่คำถาม
ใครเป็นคนเปิด
ใคร
ถูกปะมันต้องมีการล็อกกรล็อกอะไรอยู่แล้วแต่ทำไมมันถึงแบบผลักออกไปง่ายขนาดนั้นถูกปะแสดงว่าคนที่เข้าออกห้องเจ้าสัวได้ง่ายที่สุดคือไข่มุก
เปิดให้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเออ มันมีเปิด ง่ายที่สุดก็คือไข่มุกใช่แล้วก็เราอะตกใจนิดนึงว่าสุดท้ายอะคือตอนแรกอะเราอะขอพูดแบบ first impression ที่เราแบบได้ดูเข้าไปในสืบสันดานเลยนะ
อืม อืม
เราคิดว่าไข่มุกอะน่าจะเป็นคนดีแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยหมายหมายถึงว่าเขาก็เป็นเมียเออความรู้สึกเฉยๆนะแบบว่ายังไม่ได้ดูแบบตอนจบแบบอาจจะดูตอนสามตอนสี่อะไรแล้วรู้สึกว่าตัวละครโง่จัง <laughs> สุดท้ายเออตัวละครก็ดูฉลาดดีเพราะว่า
อืมอืมอันนี้อันนี้ความรู้สึกพี่จี อื ม
เข้ามาแล้วมึงคิดสภาพว่าตัวที่เป็นภรรยาที่ของมาวินน่ะที่ชื่ออารยาเป็นดาราเก่าอ่ะเขาแบบให้เธอเปลี่ยนตัวมาเป็นเข้าใจใช่ปะเปลี่ยนตัวมาเป็นแบบคนรับใช้กับกับจากอ่าเขาเรียกอะไรวะเป็นภรรยาเจ้าสัวลงเป็นคนรับใช้เหมือนเดิมโดนเหยียบหน้าก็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 อะไรเงี้ยแล้วแบบอีจ๋าก็แล้วน้องอีกคนหนึ่งก็ติดติดนิสัยดีเหมือนกันแต่หมายถึงว่าไม่ได้เหยียบหน้าใครนะแต่หมายถึงว่าเขาอินกับบทเนี่ย
อืมอืม เออเออใช่ใช่ เออ อืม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 
<laughs> เออนั่นแหละแล้วก็คือหมายถึงว่าเออเรารู้สึกว่าตัวละครเนี้ยไม่น่าจะมาไกลจนเฉลยเป็น อี พี เจ็ดอะว่าแบบว่าเออกูเนี่ยแหละเป็นคนเป็นคนในนี่แต่สำหรับกูอะกูก็ได้ดูอีกเรื่องนึงก็คือ
เออเออเออเป็นคนฆ่า
Queen of Tears ที่แบบแม่ของตัวโกงอะ
อืมอืม
คือแม่งคือกูก็รู้สึกว่าตอนแรกอะเหมือนกันรู้สึกเหมือนไข่มุกเหมือนกันว่าแบบเออมันไม่น่าร้ายหรอกแล้วก็คือเป็นไงล่ะ
อืม
Queen of Tears คือแบบ วงการแบบไอ้นี่เหมือนกันอันนี้ก็คือเป็นซีรีส์เกาหลีแล้วก็รู้สึกว่าเออมันน่าสนตัวละครอย่างเงี้ยมันน่าสนใจแล้วก็น่ากลัวน่ากลัวคนที่รู้สึกว่าอุ๊ยกลัวจังเลยอุ๊ยใจตบฉันเจ็บจังเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม ใช่ จริง อืม
เป็นตัวละครที่แบบพอไม่ตรงไปตรงมาเออมันมีความแบบอะไรอยู่อะไรเงี้ยอืม
แต่ถ้าให้ฉันนิยามไข่มุกอะไข่มุกจะเป็นคนแบบเชือดนิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธออะไรเงี้ยแบบตอนจบไงมึงนั่นแหละที่เป็นคนฆ่าพ่อตัวเองแล้วก็ยิ้มอะไรเงี้ย
ใช่ เออใช่
อันแต่ว่าแต่ว่าเออ
ใช่แล้วแล้วมึงจะฆ่ากูอีกเหรอ
เอออารมณ์ประมาณนั้นแต่ว่าทีเนี้ยคือเดี๋ยวเรามาพูดความรู้สึกของแต่ละตัวละครดีกว่าว่าเรารู้สึกว่าตัวละครตัวเนี้ยให้บทเรียนอะไรกับเราหรือเรารู้สึกยังไงกับตัวละครนี้บ้างอันเนี้ยที่เราพูดมาทั้งหมดอะคือเป็นความรู้สึกที่เราพูดถึงไข่มุกเนาะส่วนตัวดิฉันอะฉันจะนิยามไข่มุกเว้ยว่าแบบเชือดนิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธออะไรประมาณเนี้ยเออ
เออ อ่ะ แต่โอเคงั้นเราก็จะไม่พูด แต่จริงๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันงั้นโอเคงั้นอันเนี้ยจะเป็นช่วงของไข่มุกไปเลยละกันแล้วเราก็จะบอกว่าไข่มุกอะจริงๆแล้วอะมันมีคนคอมเมนต์มาอันนึงเหมือนกันว่าแบบการที่การที่ทำวิธีเนี้ยคุณก็จะเป็นแบบเขาก็ชื่อหนังชื่อสืบสันดานมึงงงอะไร
อืมอืม เออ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 
ก็ก็เป็นอย่างนั้นก็ก็ก็ถูกแล้วมันมีสองอย่างให้เลือกนะคะถ้ามึงไม่ทำอย่างไข่มุกไข่มุกก็ตายเหมือนแม่บ้านคนนั้นที่ก่อนไข่มุกจะเป็นมีเจ้าสัวก็คือตายเราขอพูดว่าอันเนี้ยเราเราจะวิเคราะห์ไข่มุกเลยว่าเออมันก็คือเราจะถ้าคอมเมนต์เนี้ยอ่านแล้วเราก็จะรู้สึกว่าก็ต้องก็เหลือเหลืออยู่สองทางไข่มุกตายไปเลยกับไข่มุกทำวิธีนี้ให้มันทุกคนทุกคนก็ได้รอดด้วยไข่มุกกูก็รอดอะไรเงี้ยใช่
อืมอืมอืม เออใช่ใช่ อืม ใช่ แต่ฉันรู้สึกว่าไข่มุกตายไม่ได้เพราะว่าถ้าไข่มุกตายก็จะไม่มีเรื่องสืบสันดาน
ใช่ แล้วก็ชื่อเรื่องก็สืบสันดาน
ไม่คือหมายคือหมายถึงว่าฉันอะ
สืบสันดานเป็นคนรวย
ฉันรู้สึกว่าการที่เขาทำหนังแบบเนี้ยมันทำให้เราแบบว่าเปรียบเทียบระหว่างคนหนึ่งที่ยอม
อืม เออ
reject ตัวเองออกไปหมายถึงพ่ายแพ้ออกไปอะไรเงี้ยกับคนหนึ่งที่เอาวะไหนๆกูก็แบบเสียตัวแล้วกูก็เอาไปให้สุดเลยเอาแบบเอาแบบพวกมึงให้ตายให้หมดเลยอย่างเงี้ย
เอาไปสุด แล้วก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะ
เออก็เลยมันเลยทำให้เรารู้สึกสนุกกับเรื่องนี้อืม
ใช่ใช่แล้วจริงๆแล้วไข่มุกอะเคยบอกกับคุณภูมิพัฒน์อะว่าแบบว่าคุณมาวินอะมันเจอมันเจอสิ่งที่แบบทำให้มาวินอะติดคุกได้แล้วใช่ปะตึ๊ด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 อะไรเงี้ยภูมิพัฒน์มันก็ทำนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแล้วแล้วสุดท้ายอะกูแค่รู้สึกว่า
เออคุณภู เออเออเออ
ไข่มุกก็เลยบอกเหมือนสุดท้ายไม่ได้ติดคุกนะมาวินก็ไม่ได้ติดคุกบอกว่าคนรวยดีจังเลยนะคะทำอะไรก็ไม่ติดคุกอืม
เออใช่ ใช่ใช่ใช่
มันเหมือนมันให้โอกาสแต่ก็คือมึงเอาโอกาสนั้นไปมึงตายหาหมด <laughs> อะไรเงี้ยโอเคก็อ่ะเดี๋ยวเริ่มตัวละครใหม่เลยก็ใช่
ใช่ อ่ะเดี๋ยว ต่อไปตัวละครที่เราจะพูดถึงต่อตัวต่อไปก็คือเจ้าสัวลุงโรดคือฉันรู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวเริ่มเรื่องที่ดีเพราะว่า
เออมึง อืม
ฉันรู้สึกว่าตระกูลเนี้ยมันจะเป็นยังไงอ่ะ
เป็นคุณก็หน้าตาแบบเดดดี้
มัน ไม่ใช่คือกูรู้สึกว่าไม่ว่าตระกูลนี้จะเป็นยังไงมันขึ้นอยู่กับการเพาะเลี้ยง
เออ ใช่แล้วตอนแรกกูคิดว่าพ่อเขาเป็นคนดี
ใช่ ใช่คือตอนแรกอะมันหลอกให้เราคิดว่าเขาเป็นคนดีเว้ยแต่ในใจกูอะกูรู้สึกว่ามึงถ้าลูก
อีกแล้ว คนดี
ถ้าลูกเป็นคนไม่ดีขนาดเนี้ย
<laughs> พ่อ ไม่น่าจะดี
ใช่ พ่อไม่น่าจะดีเพราะว่าถ้าเกิดพ่อดีลูกไม่น่าเป็นแบบนี้ค่ะ
เออ
จริงฉันก็เลยรู้สึกว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นอ่ะมันเกิดจากตัวของเจ้าสัวรุ่งโรจน์ใช่ซึ่งเจ้าสัวรุ่งโรจน์อ่ะเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นฉะนั้นอ่ะก็เลยตายคนแรก
เออ แต่กูขอพูดว่าเขาเขาสำนึกไหมเขาไม่สำนึกนะคะ
อืมอืม
ว่าการที่ลูกสองคนน่ะแม่งเกิดมาแล้วแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันในความแบบสมบัติเขานู่นนี่ใช่ปะ แต่เขาเคยพูดไข่มุกไม่รู้ตอนตอนเจ็ดนั่นแหละตอนเจ็ดนั่นแหละที่เฉลยว่าอย่างเงี้ยว่าไข่มุกเป็นคนพูดเองว่าเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะมีลูกให้ท่านเจ้าสัวนะคะท่านเจ้าสัวจะได้วงการได้แปลมึงไม่สำนึกเลยว่าการเลี้ยงของมึงอะทำให้ลูกเกิดมาผิดพลาดถ้าลูกไม่ผิดพลาดอะมึงไม่มองลูกแล้วเหี่ยใจอย่างนี้หรอกอันนี้ความรู้สึกกูนะเออมึงอะไม่มีทางเลี้ยงลูกคนที่สามคนที่สี่ได้ดีหรอกเอาจริง
อืมอืม อ่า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  จริง ไม่แต่ฉันน่ะ คือฉันน่ะรู้สึกว่าในความรู้สึกของเจ้าสัวคือเจ้าสัวอยากควบคุมได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่หนึ่งร้อยซึ่งนั่นคือหุ่นยนต์ค่ะ
ซึ่ง ซึ่ง ถูกซึ่งทั้งสองคนเนี้ยมันอาจจะมีความแบบเอ้ย
แต่
เอ้ยแบบว่าหลบบ้างคือกูก็ฟังคำสั่งมึงนะแต่กูก็ไม่ได้ฟังแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยไข่มุกมันเห็นจุดนั้นไงมันก็เลยไปเล่นเจ้าสัวตรงนั้นแล้วมันก็เลยได้ขึ้นมาแบบเป็นนายหญิงทีนี้เจ้า
ซื้อบ้าง อืม เออ เออเออ อืม เนี่ยไปคนต่อไป
เจ้าสัวลุงโลดเนี่ยก็คือแบบยิ่งใหญ่แล้วใช่ปะมาต่อที่ภูมิพักคือพี่ชายคนโต
อ่ะ ภูมิพัฒน์ มึงแต่กู
คือคนเนี้ยอ่ะกูกลัวก่อนคือกูรู้สึกว่าคนเนี้ยตอนแรกที่กูดูอะกูรู้สึกเขาเป็นคนดี
อ่ะเอามึงก่อนกันนะ อืมอืมเขาไม่
ยังไงก็ไม่รู้คือด้วยความที่เขามาแบบ
นั่งสมาธิเหรอ
เออคือกูรู้สึกว่านั่งสมาธิเอารับพลังนู่นนี่นั่นจนกระทั่งมันพากูไปในฉากที่เออไอไอภูมิพัฒน์เนี่ยไม่มันไปพูดในที่ประชุม
<laughs> เป็นผี เรื่องเด็ก หยอดยาไหม ว่า
ว่าแบบเนี่ยใครอยากจะถอนมาวินออกกูก็เลยคิดแล้วโอเคมึงไม่ใช่คนดีละคือมึงพยายามที่จะแบบฮวบกิจการของพ่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ถอน แต่เอางี้ละกันว่าถ้ากูแยกกับภูมิพัฒน์กับมาวินอะมาวินมีลูกเล่นของความชั่วร้ายมากกว่าภูมิพัฒน์ภูมิพัฒน์เป็นคนชั่วร้ายตรงๆอะ
อืม
เป็นคนมึงคิดสภาพว่าอะสมมติกูสองคนจะต้องสมมตินะแย่งสมบัติกันแล้วเป็นคนไม่คิดเลยว่ามึงอยู่ด้วยกันติดกันอายุจนจะปูนเนี้ย
เออเออ เออ
น้องมึงเป็นคนยังไงอะมึงเห็นตั้งแต่เด็กแล้วมึงมึงอึ้งอะไรในการที่ปลอมแปลงสมบัติแล้วอึ้งหรือว่าน้องมึงทำนู่นนี่นั่นแล้วอึ้งอะไรเงี้ยเพราะว่ามึงก็รู้ว่าน้องมึงโกงตั้งแต่มึงเล่นเกมตั้งแต่เด็กแล้วมึงงงอะไรเข้าใจป่ะมึงนอนกอดกันอะไรเงี้ยเออก็เลยเป็นตัวร้ายที่แตกต่างกันมากในสองตัวละครนี้นะอืมใช่
อืมอืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม ใช่ แล้วฉันน่ะฉันก็เลยรู้สึกว่าภูมิพักเนี่ยถ้าพลาดเรื่องเดียวเนี่ยก็คือเรื่องของความที่แบบอย่างที่พี่จีบอกอ่ะมันตรงเกินไปมันก็เลยเหมือนแบบว่าไม่รอบคอบหมายถึงว่ามันไม่ได้รอบคอบในเรื่องแบบเฮ้ยมึงมีลูกน้องอยู่นะลูกน้องมึงติดกล้องหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม มันไม่มีลูกเล่น ใช่มาก อะไรเงี้ยเออ
อาจหรือบางทีอ่ะเราอาจจะต้องมาดูว่าไอ การที่เราแบบจะไปทำอะไรแบบเนี้ยเราควรจ้างคนไหมเราไม่ต้องลงมือเองไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นมันก็เป็นทุกอย่างผูกมัดตัวเองไปหมดทั้งๆที่มึงมีเงินเป็นร้อยล้านมึงไม่จ้างคนอื่นล่ะกูงงมากเอออันเนี้ยคือข้อพลาดข้อหนึ่งของภูมิพักแต่แต่ตอนจบก็รู้สึกรู้สึกสะใจกับตัวละครตัวนี้ที่มันมีจุดจบแบบนั้นเหมือนกันที่แบบโดนแทงตายที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ใช่ อืมใช่ใช่ ใช่ เออเออ
ก็คือมึงไม่ทุกคนไม่ติดคุกนะแต่ก็แบบว่าแต่ก็แบบว่าไม่มีที่อยู่เล่ร่อนอืม
ทุกคนก็ดูล้มละลายอ่ะ อยู่เสียลูกอะไรเงี้ยแต่ละคนไป
อ่ะเราจะมาถึงคุณมาวินซึ่งมาวินอ่ะคือฉันรู้สึกว่ามันร้ายแบบว่า
อ่ะ ลูกเล่นแพรวพราว
ร้ายแบบ ใช่
สุดๆอืม
ใช่แบบมีแบบกูอยากได้กูก็ต้องได้อะไรอย่างเงี้ยแบบอืม
ชั้นเชิงใช่ไม่ว่าจะด้วยกลหรือด้วยทางตรงก็ตาม
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไอ้คนนั้นด้วย คือหนึ่งไอมาไอมาวินเนี่ยมันมีหลายหัวข้อมากที่จะได้พูดนะก็คือหนึ่งคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทนายที่ไปขู่เรื่องเรื่องของแบบว่าลูกลูกสาวเนาะ
อ่ะ อ่า ลูกสาวใช่
ที่ที่บอกว่าเออกูสร้างลูกมึงขึ้นมาได้กูก็ทำลายได้เหมือนกัน
คุณนายกูทำลายลูกมึง
ใช่
คิดถึงไรขวัญนะ
อันเนี้ยกูก็รู้สึกแบบเอ้ยดูรุนแรงมากกับสองก็คือเรื่องของคนรับใช้ที่ชื่อแก้ว
ใช่อันนั้นก็รุนแรงเกิน
อันนี้ อันนี้คือรุนแรงมากแต่ขอ เอ็ม วี พี แก้วได้ไหมคือชอบฉากตอนที่แบบปาดคอมากคือฉันไม่ได้แบบว่าโรคจิตหรือซาดิสนะแต่ฉันรู้สึกชอบคำพูดตอนนั้นที่พูดแล้วว่าแบบ
เออ
คนเลวอย่างมึงอะอยู่ไปก็โลกโลกอะไรเงี้ยแบบมึงไม่เขาพูดว่าอะไรนะคนเลวอย่างมึงอะไม่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้อะไรเงี้ยคือฉันก็เลยรู้สึกว่าแก้วอะมันก็อดทนของมันอะแบบนานมากแบบเยอะๆเยอะๆเยอะๆจนกระทั่งมึงฆ่า
นึงอะ แล้วก็ปัด อย่างมึง โลกใบนี้อืม มาก จน มึงกูอยากรู้ว่าคนนั้นผัวหรือพี่
พี่พี่ชายจนกระทั่งฆ่าพี่ชายเขาเขาก็เลยแบบ
พี่ใช่ไหมพี่ชายอืม เออ เออ
คนเลวอย่างมึงควรฆ่าอะไรเงี้ย
คืออะ ใช่แล้วแต่ว่าภาพอะเชิงภาพมันดีนะอะถ้าใครได้ดู Netflix แล้วก็จะรู้ว่าแบบมันเกิดจากการเหมือนเรียก
แล้วแบบเออ อ่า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 ใช่ใช่
dolly หรือตามตัวละครว่าแบบเออกระโดนฆ่าปัดคอตรงนั้นใช่ไหมแล้วเข้าบนบนโต๊ะแล้วก็เซ็กต่อแล้วกูก็แบบ
ใช่ใช่ อืม อืมอืม
อะไรวะเนี่ยเออนึกว่าตอนแรกมาวินตายแล้วอะไรเงี้ยภาพในความคิด
เออเออ ใช่ใช่ นั่นแหละแต่ฉันรู้สึกชอบคำพูดตรงนั้นของแก้วมากที่พูดกับมาวินแล้วฉันก็รู้สึกว่ามาวินมันเป็นคนเลวที่แบบ
อืม
ถ้ามันได้เขาเรียกอะไรวะถ้ามันได้บริษัทนี้จริงๆอ่ะคือโลกนี้อยู่ยากมาก
เออ
เออแล้วก็อ๋อแล้วก็มันมีฉากหนึ่งที่อิมแพกมาก
เออ
ฉากที่เปิดตัว
เออ
เปิดตัวเพชรอ่ะแล้วแล้วมันจะมีพลุออกมาแล้วมันจะมีเพชรตกอ่ะ
อ่ะ เออแล้วก็ โรยเออ
เออคือกูรู้สึกชอบฉากนั้นเพราะว่ามันจะสื่อถึงว่าทุกคนที่เก็บที่เก็บเพชรอ่ะ
เออ
คือก้ม
เออเป็นเป็นใช่ใช่ยกเว้นสองคนที่เป็นก็คือภรรยาของภูภูมิพัฒน์แล้วก็ภูมิพัฒน์ใช่
ก้มให้มาวินทุกคน ใช่ ก็คืออ่าภรรยาของภูพัฒน์กับภูมิพัฒน์เองก็คือพี่ชาย
ใช่
แล้วก็นั่นแหละอีกฉากนึงก็คือที่สะใจก็คือพี่น้องที่แบบได้กันเองอะไรเงี้ย
แต่กูกูจะพูดถ้าถ้าจะพูดถึงมาวินนะเราจะพูดถึงแก้วด้วยใช่ปะแก้วมันก็มีความทะเยอทะยานนะที่แบบว่า
อืมอืม อ่ะ
อ่าดิฉันจะไปเป็นเหมือนไข่มุกได้ไหมคะแล้วกูก็แบบโอ้แม่เจ้าแต่เป็นคือกูอะตอนแรกก็คิดว่าเออไข่มุกมันคงไม่ไม่มีอะไรมันคงแบบได้แหละคือหมายถึงว่าเป็นคนดีอะไรเงี้ยแต่ท้ายคือแบบว่าถ้ามึงอยากเป็นไข่มุกอะน่ากลัวกันนะแบบว่าฉากแต่ละอย่างเยี่ยวราดอะไรเงี้ยเออมันน่ากลัวใช่ก็ไปตัวละครต่อไปเลยค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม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  ตัวละครตัวต่อไปนะคะก็คือพัชชาก็คือแฟนของภูพัฒน์นั่นเองซึ่งคนเนี้ยก็คือดูแบบ
ก็คือพัชชา เออ
ดูดูดูนิ่งๆเนาะดูไม่ค่อยมีอะไรดูทำตามคำสั่งผัวตลอดเวลาแต่ก็มีความเก็บกดนิดๆอืม
เออ เออแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เอา ไม่สมบัติไม่ได้สักชิ้นโคตรหอยรอด
ใช่ แล้วก็โดนปลดด้วยจากฐานะภรรยาเลี้ยงลูกไม่ดี
แต่กูรู้สึกว่าเขาเป็นคนจะพูดเป็นคนดีก็ไม่ได้แต่พูดเป็นคนเป็นคน ignore ignore กับกับทุกอย่างแต่ว่าไม่ได้เป็นคนแบบอยากจะเหยียบหัวใครมุกหรือรู้สึกว่ากูต้องมาเหยียบหัวใครแต่หมายถึงว่ามัน
ใช่เป็นคนอิกนอ ใช่
burn กับความชั่วหมายถึงว่ามองทุกอย่างแบบแบบไม่ได้ช่วยเหลือใครขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
ใช่ ถ้าไม่เข้าตาจนก็ไม่ทำอะไรอะไรเงี้ยหมายถึงว่าถ้าเกิดเรื่องไม่ถึงตัวก็ไม่ทำอะไรอืมอารมณ์ประมาณนั้นพัชชาพัชชาจะเป็นตัวแทนของความเร็วแบบนั้นกูรู้สึกนะอืมทุกคนแม่งเหมือนแบบเป็นตัวแทน
ใช่ มาเลยอืมใช่ เออใช่ เทาเทาเทาเตเป็น
เออความความเร็วแบบคนละระดับระดับระดับเลยเนาะเออ
ระดับใช่ใช่
และอีกตัวหนึ่งที่อยากพูดมากก็คืออารยาอารยานี่คือแรงตั้งแต่ต้น
คือก็คืออารยา ตัว
แต่คือ
จนหนึ่งจนจะจบแล้ว
ใช่คือตั้งแต่ตอนดู teaser ตั้งแต่เอาหัวเหยียบเท้าแล้วอะคือรู้สึกหมั่นไส้ตัวละครตัวนี้ที่สุดแล้วตั้งแต่ดูตอนแรกเลยอะเออแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าการเอาคืนของผู้หญิงคนนี้มันมีความแบบก็เหมือนจะเอ็นดูแต่ก็มีความเสียดสีนะหมายถึงแบบฉันจะพาเธอไปเปลี่ยนชุดไปแบบทำนู่นทำนี่พาไข่มุกไปอะเออ
เดี๋ยวเช้า เออ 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 แล้วตอนแรกกูนึกว่าเขาเขาเขาดีแล้ว
เขาเขา renovate จริงเออตอนแรกคิดว่า renovate จริงสุดท้ายก็คือเธอขึ้นไปพูดสิ
แต่ แต่ว่าไม่จริง เออ
I I ฉันพูดไม่ได้ค่ะแบบมันเป็นการเอาคืนของคนรวยที่น่ากลั่วมาก
อะไรค่ะ คน ใช น่ากลัวมาก
แล้วพอทุกคนอ่ะไปยืนรวมกันถ่ายรูปอารยาก็ยิ้มแบบ
เอออยู่แบบเออ
ยิ้มแบบ ฉันชนะยกนี้ฉันชนะอะไรอย่างเงี้ยเออฉันก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบตัวละครตัวนี้เท่าไหร่
จริง แต่แต่ก็แบบแต่อารยาก็เห็นตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้วแล้วว่ารักรักลูกมาก
อืมอืม ใช่ใช่
ข้อดีของอารยาคือรักลูกอย่างเดียวมาก <laughs> ในความรู้สึกกูก็จะมีสองคนอารยากับพัชชาที่รู้สึกว่ารักลูกแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือไม่ใช่ภูมิพัฒน์อ่ามาวินรักลูกอีภูมิพัฒน์เป็นคนที่
อ๋อ ใช่ เฮ้ยมาวินไม่รักลูก
คือความรักลูกกูหมายถึงถ้าลูกตายแล้วรู้สึกว่าไอเนี่ยแต่กูอ่ะกูคงหมายถึงว่าตอนมาวินอ่ะกูเห็นฉากรักลูกมากมากเพราะว่าตัวชัตเตอร์พอมันตายปุ๊บมาวินกูรู้สึกว่าทำทุกอย่างเพื่อเอาลูกกลับมาเหมือนกันอันนี้ที่กูได้เห็นแต่หมายถึงพ่อภูมิพัฒน์อ่ะเพราะกูไม่เห็นความที่ลูกมันตายด้วยมั้งเราก็เลยไม่เห็นความเป็นภูมิพัฒน์รักลูกอ่ะแล้วกูรู้สึกว่าภูมิพัฒน์อ่ะไม่รักลูกและไม่ฟังหาอะไรลูกเลยในขณะที่มึงก็เกลียดเกลียดคนที่เป็นแบบนี้เกลียดพ่อที่เป็นแบบนี้แต่ก็ทำตัวเป็นพ่อที่เป็นแบบนี้กูงงเหมือนกัน
อ๋อ อืมอืม อ๋ออ๋อ อืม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  เออเออเออ ใช่ แบบนั้นเอองงอ่ะ
ใช่
งงย้อนแยงแล้วก็
แต่ก็มาพูดในในในนี้นะ <laughs> อารยา
ได้ได้ได้ก็เพราะว่ามันเป็นมุมของลูกไงเป็นมุมของลูกแล้วก็เออใช่เพราะว่าไอ้ตัวตัวลูกสาวอะที่บอกว่าจะไปฝรั่งเศสอะ
แต่พูดเสริมไปใช่ อ่า
แล้วพ่อก็บอกไม่ต้องไปอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในขณะที่มึงเกลียดการบังคับแต่ก็คือบังคับลูกงง
อืม ใช่งงฉันงงในงงมากฉันก็เลยรู้สึกปลุกอะไรก็ได้อย่างนั้นอืม
แต่ แต่มนุษย์มันก็ย้อนแย้งเงี้ยแหละอืมใช่
จริงอ่ะเราไปตัวละครตัวต่อไป
อ่ะแล้ว ตัวละครต่อไปจะเป็นคีตากับชัตเตอร์เราจะรวมกันเลยอ่ะมา
โอเค คือคีตาเนี่ยฉันขอพูดถึงคีตาก่อนคือคีตาฉันชอบตัวละครตัวนี้เพราะว่า
อืม
ฉันรู้สึกว่ามันมีความแบบถ้าจะให้ตัวละครนี้ดีอ่ะก็ดีได้นะ
อืม
เพราะว่ามันมีลูกน้องที่แบบเก่งมากๆคนหนึ่งที่ช่วยงานมันได้ขนาดนั้นนะคือกูรู้สึกว่าถ้ามึงไม่ทำร้ายเขาแบบเอานิ้วเขาไปใส่กับเครื่องจักรอะ
อืมเออ ใช่กูคิดเหมือนกันว่าเขาจะเป็นลูกน้องที่ภักดี
ถ้า ถูกถ้าถ้ามึงดูแลเขาดีนะกิจการมึงไปแบบรุ่งเลยอะคือเหมือนแบบมึงมีลูกน้องฝีมือดีคนนึงอยู่ในกำมืออะ
แต่กูอ่ะ
ถ้ามึงเลี้ยงเขาดีอะคือมึงไม่ต้องแบบทำไมอะมึงมีมึงมีฝีมือมึงไม่ไปทำเองทำไมมึงต้องแดกดันเขาอะ
กู กู เออแต่กูรู้ใช่เพราะเขาไม่มีเงินไงกูยังตอบเลยแล้วก็กูรู้สึกว่าจุดอ่อนของอีครอบครัวนี้ทั้งหมดอะไอคีตาด้วยรุ่นพ่อด้วยชอบทำอะไรแล้วอยากให้ลูกน้องเห็นอะ
ในมุมกูนะเออ คีตาอ๋อ อืม
มึงจะเก็บคนมึงก็ยังรู้สึกว่าทำไมไม่จ้างคนดีๆเพื่อไปเก็บวะมึงยังจะต้องให้ลูกน้องเห็นหรือว่ามึงกินกันเองอะพี่น้องก็ต้องให้ลูกน้องเห็น
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเป็นหนังสืบสันดาน
เพราะอะไรเพราะว่าลูกน้อง
<laughs> ถ้ามันไม่ใช่หนังอะเขาไม่ทำหรอกเข้าใจป่ะคนใหญ่คนโตอะ
แต่ แต่ก็รู้ว่าลูกน้องคงทำอะไรไม่ได้ความคิดกูก็คิดเหมือนกัน
เพราะไม่ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าแม่งถึงเป็นเทวาเจมอะแบบว่าเป็นเจมแบรนด์อันดับหนึ่งอะของประเทศแล้วก็ของเอเชียคือแค่คำเนี้ย
หนึ่ง อืม มันก็น่าจะแบบทำอะไรไม่
มันก็น่ามันก็น่าจะแบบยกหูอะยกหูได้แล้วอะโดยที่แบบเออโดยที่แบบว่ามึงไม่ต้องมานั่งแบบถ่ายคลิปพวกกูหรืออะไรอย่างเงี้ยคือกูก็เลยรู้สึกหมายถึงว่าถ้าในความรู้สึกกูนะถ้าเป็นชีวิตจริงอะมันเป็นแบบเนี้ยค่อนข้างยากมากเออ
แล้วหูแล้วก็ดักข่าว มัน ที่ที่ที่คนจนมันจะแบบออกข่าวหรือว่าแบบแล้วมันจะชนะเออก็เป็นไปได้โอเคงั้นก็จุดอ่อนกูรู้สึกว่ามองอันนี้แล้วกูรู้สึกว่าเป็นจุดอ่อนแล้วมาตัวละครต่อไปคือชัตเตอร์แล้วเราพูดก่อนละกันว่าชัตเตอร์เป็นตัวละครที่หัวอ่อนมากแต่ก็เหมือนเป็น
ใช่ ใช่ โอเค อืมอืม
ignore กับทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่าเขาคงทำไม่ได้หรอกคีตาแม่งผ่านิ้วไอ้คนรับใช้อย่างเงี้ยมึงจะให้เขา
อืมอืมอืม
ไปพูดกับคีตาหรือว่าเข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 าอาจจะไม่รู้ก็ได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ไม่เคยเห็นเขาทำลายลูกน้องนะมากสุดคือขับรถชนคนตายเฉยๆ
อืม ทำค่ะ ใช่ ใช่
อ๋อแต่อีกคนข้างๆคือลูกน้องใช่ปะ
ใช่
อ๋อเรานึกว่าคนนั้นคือเพื่อนมันให้เพื่อนมานั่งแล้วบอกให้มันเป็นคนขับอ๋อคนนั้นมันลูกน้องเนาะโอเคเพราะฉะนั้น
ลูกน้องลูกน้อง
<laughs> กูขำตัวเองว่ะที่แบบว่าคือ
อะไรก็ได้เออ
อ๋อแบบว่า เราบางทีหน้ามันจำตัวละครที่เป็นคนรับใช้ไม่ได้หมดแกแล้วเราจำได้ว่าชัตเตอร์มันเคยขับรถแล้วจำได้ว่าให้คนคนหนึ่งอ่ะมาเป็นมาเป็นแพ้รับบาปแต่เรานึกว่าคนนั้นเป็นเพื่อนหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนในโรงเรียนที่แบบจนอะไรเปล่า
เออเออเออ เออเออ อืม ใช่ ใช่ แต่ฉากเนี้ยฉันแต่ฉากเนี้ยฉันชอบอย่างหนึ่งมัน impact มากคือตอนที่
ที่ให้เพื่อนมารับ
คือตอนที่ชัตเตอร์พูดบอกว่าชีวิตมึงอะมันไม่มีค่าอะไรหรอกแต่ชีวิตกูอะ
เออกูมีค่า
ใช่ชีวิตกูจบมาได้กูเลยรู้สึกไม่ไม่จริง
ไม่จริงชีวิตทุกคนมีค่าหมด
ทุกชีวิตมีค่าหมด ทุกชีวิตมีค่าหมดกูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยประโยคนี้มัน impact มากมันทำให้ทุกคนอะได้ได้รู้ว่าความคิดของคนรวย
เออเออมันคิดยังไงเออ
อย่างชาร์เตอร์อะคิดยังไงแล้วคนจนก็คือแบบเอ๊ะอะไรนี่ชีวิตกูมันบอกคนอย่างมึงอะแบบติดคุกไม่แล้วมันบอกคนอย่างมึงอะติดคุกสองสามปีอะเดี๋ยวออกมามึงก็นู่นนี่นั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ประเด็นอะแล้วทำไมคนอย่างมึงติดคุกไม่ได้เนี่ยเมื่อมึงทำผิด
แต่ในขณะ มันคือ มันยัง เออ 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 เออในในเมื่อคนที่ขับรถเนี่ยจับพวงอะไรคือมึงแล้ว
อืม ใช่
แล้วเหมือนลูกน้องลูกน้องถ้าอยู่ในรถด้วยเขาบอกให้ขับเบาๆตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่ขับเบาแล้วขณะที่กูบอกว่า
ใช่ แล้ว ใช่
ไม่ย้อนกลับไปที่เมื่อกี้คลิปประมาณห้านาทีแล้วที่กูบอกว่าเออชัตเตอร์ดูไม่ทำลูกน้องไอเจนบอกนั่นค่ะลูกน้องอ้าวเหรอลืม
อืม ใช่กูกำลังจะพูดแล้วกูอะรู้สึกว่ากูชอบคำหนึ่งของลูกน้องที่มันมีการไฟด้วยว่าคุณเป็นคนชนคุณต้องรับผิดชอบกูคือกูรู้สึกการที่แบบเออรู้รู้แต่คือกูแค่รู้สึกชอบบทนี้มันทำให้เราสะท้อนใจว่าแบบว่าทุกชีวิตมีค่าหมดมึงอย่ามาแบบว่าเฮ้ยกูเงินน้อยกว่ามึงแล้ว
เออ ชอบ แต่มันไม่ยอมรับ เออ อืม ปัดความรับผิดชอบเออแล้วชีวิตมึง drop
แล้วค่าชีวิตกูน้อยกว่าอันนี้มันไม่ใช่ยกเว้นเสียแต่ว่ามึงจะเป็นในเรื่องของเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เทวามึงเป็นสมมุติเทพ
ไม่ใช่เป็นเป็นเป็นเรื่องของเวลาที่แบบสมมติว่ามึงมีเวลาแบบ ultimate เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมึงสั่งคนได้เอออันนั้นนะมึงค่อยแบบชีวิตมึงมีค่ากว่าคนอื่นเพราะว่ามึงรู้เวลาตายตัวเอง
แบบ ไม่ เออ ไม่ใช่สม ไม่ใช่สมมุติเทพแบบแบบกูจะไปโยงเรื่องอะไรนะเป็นสมมุติเทพที่ตามชื่อเลยอะแบบมึงเกิดมาเป็นเทวดาเลยเหรอจ้าแบบมึงท้าพิสูจน์มาเลยกรีดเลือดแล้วแบบไม่เจ็บไม่ตายเลยเหรอจ้าอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า เออ อ่าอ่าอ่า ใช่
มันก็ไม่ขนาดนั้นนะปีกมึงก็ไม่มีมากสุดมึงแค่เงินไง
ใช่ ใช่ฉันก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามีสองขามีสองแขนมีหัวหนึ่งสมองเหมือนกันอะทุกชีวิตมีค่าหมด
ทุกชีวิตมันจะมีค่า เออใช่
คือมึงจะมาหันค่ากันเองมันก็ไม่ได้อะอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้นนะมึงกูไม่รู้จะพูดยังไงเออนั่นแหละ
เออเออเกิดกับชัตเตอร์
ใช่
ก็อ่ะก็ประมาณนี้ละกันในในตัวละครต่างๆทุกคนมันก็มีเทาดำไปหมดหรือว่าใครจะมองไข่มุกก็แบบอุ้ยเขาทำอย่างนี้มันก็ไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้เนาะแต่ชื่อเรื่องก็สืบสันดานเนาะก็ก็ทำนิสัยเหมือนเหมือนพวกมันเลย
ถูก อืม
<laughs> มันจะ
อุ้ยแต่ว่าแต่ว่าตอนตอนจบขอติงนิดนึงได้ไหมคือตอนจบอะฉันฉันรู้สึกว่า
มันก็รอดออกมา เออ
สมบัติทุกอย่างอะขึ้นอยู่กับไข่มุกก็จริงเว้ยแต่กูอะคิดในใจว่าแล้วใครจะมาบริหารงานต่อวะแต่กูก็คิด
ไม่รู้ไข่มุกก็น่าจะขายหรือว่าเราอาจจะเหลือแค่บ้านก็เป็นไปได้
อ่าอ่าใช่ใช่ฉันกำลังจะพูดฉันกำลังจะพูดว่าเออหรือว่าไข่มุกก็มันขายหุ้นทิ้งเว้ยแล้วก็แบบก็อยู่สบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ก็อยู่อยู่บายได้หลายปีถ้าไม่
เออแล้วก็ทุกคนก็ได้ดีหมดเลยนะเว้ยหนึ่งก็คือไอคนนั้นอะก็ขับรถดีไอคนที่สองก็เป็นดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยรู้สึกว่า
ดี เป็นไซเนอร์เออไข่มุกก็เต้นบนโต๊ะไปเลยอะไรเงี้ย
เออ ใช่ถือว่าแบบทุกคนได้แบบปลดปล่อยพลังตัวเองออกมา
แล้วก็อยากจะพูดว่าเรื่องป้าแม่บ้านอ่ะก็เป็นอะไรที่เขาก็สุดท้ายพอภูมิพัฒน์มันได้ทุกอย่างเลยเนาะภูมิพัฒน์แม่งกลับตาลปัตรเพราะตอนแรกเคยเป็นคนใจดีกลับตาลปัตรว่าแบบเป็นเป็นเหมือนมาวินแล้ว
เออ เออใช่ใช่ใช่
แล้วเหมือนแบบจะขายทุกอย่างทิ้งแล้วป้าบ้านคิดว่าภูมิพัฒน์น่าจะเป็นคนที่เอาการเอางานแล้วน่าจะเป็นคนที่น่าสนใจที่สุดว่าเขาจะไม่ทำให้ทุกคนเจ็บปวดในบ้านสุดท้ายป้าก็พูดกับไข่มุกว่าป้าผิดไปแล้ว
อืมอืม อืมอืมอืม อืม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 
ป้าคิดว่าการที่เชื่อฟังคำสั่งเจ้านายทำให้จะทำให้อะไรวะเหมือนเหมือนทุกอย่างมันดีอ่ะมันมันไม่ดีอยู่แล้วป้ากูยังเห็นตั้งแต่ป้าแบบป้าฟังลูกน้องบ้างป้าคือในหัวกูโมโหเรื่องป้ามากอืม
ไม่แต่ฉันน่ะรู้สึกว่า ถ้าเราเชื่อเจ้านายที่ทัศนคติที่เขาดีอ่ะอันเนี้ยไม่ผิด
มันจะนำพาทุกอย่างไปดีหมด
จริงอันนี้ไม่ผิดแต่ถ้ามึงเชื่อเจ้านายแบบ
อืม
ไม่ลืมหูลืมตาเข้าใจปะเชื่ออย่างเดียวเลยที่มึงไม่มานั่งพิจารณาว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิด
บง เออ ถูกเออ
อันนี้เลวอันนี้ชั่วก็คือนั่นแหละชีวิตคุณก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ
แต่แต่แต่มันก็เป็นไปได้เพราะว่าเหมือนป้าเขาอยู่ตั้งแต่ภูมิพัฒน์มันเล็กๆแล้วมันเข้าใจว่าภูมิพัฒน์หรือว่ามาวินมันโดนอะไรมาบ้างหรืออะไรเงี้ยก็โอเคนี่ก็คือเม้าท์มอยกระจิ๋มกระจ่อมในสืบสันดานถ้าใครอยากดูก็ไปดูในทาง
อ่าใช่ โดนอะไรมาอืมอืมอืม ใช่
Netflix นะคะทุกคนก็สำหรับ
สนุกมาก
ใช่ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจวินชิวมีไลน์ไว้ใต้ล่างและจะแปะลิงก์ของอ่า Netflix ไว้ด้านล่างก็สามารถไปดูหน้าจอเต็มๆได้ของอาสืบสันดานนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้เจวินชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย